807231ฉะเชิงเทรา โอ้ นี่ครับก็จะมาสไลด์รถ ครับรถหลวงพ่อ เกียร์ค้างครับ เบอร์นก กา5959ฉะเชิงเทรา น้องนกวัดหัวสวน ตอนนี้เราไลฟ์รีวิวกันอย่างละเอียดเลยครับ โอ้โห นี่ รถผู้ใหญ่บุบนะครับอันนี้ โอ้ สุดยอดมากเลย นี่ ตอนนั้นแล้วพี่เขาก็พี่ผอมมาแล้วครับมาคุมงานเองเลยเหรอครับ
ขับขึ้นเลย
นี่แหละครับเมื่อเอาลงเสร็จ โอ้ จากนั้น ก็จะ เอามาเกี่ยวแล้วเดี๋ยวจะดึงขึ้นเองใช่ไหม เอาหน้ามาจ่อเฉยๆนะ
ดึงเลย
ครับผมโอ้โหแรงกันนะเนี่ย โอ้ จับไว้เบรกไว้เสียวไหม โอ้เดี๋ยวเราสัมภาษณ์พี่ผอมหน่อยว่าเสียวไหม โอ้ ปึ๊บมันอัตโนมัติด้วยนะ เดินหน้ากันหน่อย อ๋อ นี่พี่ผอมก็จะต้องลงจากรถแล้วครับ เกี่ยวก่อน เดี๋ยว เราก็มาถึงทุกขั้นตอนเลยวันนี้ เสร็จแล้วครับผมแค่นี้เอง รัดล้อทีนี้รัดล้อ
เกียร์
รัดแบบนี้รัดสองล้อเลยเหรอถ้ารัดสองล้อเลยเหรอ ดับเครื่องยางพี่ผอม
แล้ว
โอ้ เกือบล่วงอ่ะ ชิดซ้ายมากไปหน่อย อ๋อ เดี๋ยวขยับเองกระเด้งกระเด้ง มันถึงไหมเนี่ยไม่ถึงอ๋อต้องต่ออ่ะ นี่ ครับผม เสียวไหมขึ้นไปเมื่อกี้อ่ะ เสียวอ่ะรถแรงกันนะเนี่ย วันนี้เราวิ่งจอกมาให้กำลังใจด้วย โอ้โหเราจะส่งรถ5959ไปเช็คเกียร์ เกียร์เสีย